สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ ทั้งช่องแก่นกินชมของเขาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มื้อแรกพี่น้อง ลองกินข้าวสวยเบิ่ง กินบ่หลายดอก ลองลองเบิ่งพี่น้อง ได้ย่างปลาดุก ย่างปลาดุก จิ้มกับน้ำซอสพี่น้อง เดี๋ยวก็แกงเห็ด แกงเห็ดหูหนู ใส่อั่น อิหยังก็ยอดมะพร้าวอ่อนแล้วก็เห็ด อิหยังอีกอีกอันหนึ่งนี่ มามามาพี่น้องแกงเพิ่งแล้วเมื่อกี้ ปลาดุกนี่ก็ไปซื้อเขามาดอกมาเด้อมาเด้อพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งมื้อแรกมื้อแรก เป็นจั่งใดดอกลองกินข้าวสวยเบิ่ง มาเด้อมาเด้อ มันกล้ากินหลายน้อง ลองเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง ปลาดุกปลาดุกย่าง ปลาดุก อืมหอมหอมพี่น้องปลาดุกก็เลย มันเหมือนหยังพี่น้อง บุบวับบุบวับ มันครึมๆเลยก็ยังฝนจะตกเนี่ย แปลกๆอยู่ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ช่วงเขาเช้า เฮ็ดงาน อยู่เทิงคอนโดนี่พี่น้อง เต็มบ้านผมมันติดกับคอนโดเนาะ มันเลยได้ยินลงมานี่ ลองเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใด แต่ว่ากินอาหาร รสจืดๆแหละแต่ว่าลองกินข้าวสวยเบิ่ง อืมแมงวัน จักมาจากแท้ แมงวันก็ได้ โอ้ฮ้อน เขายังย่างใหม่ๆพี่น้องยังฮ้อนๆอยู่ เพิ่งซื้อมาก็เจ้าย่าง ก้างพี่น้องก้าง เห็ดหูหนูกับเห็ดนี่พี่น้องซื้อมาอย่างละถุงยังบ่ทันหมดเดี๋ยวผมเฮ็ดกินทีละหน่อยเอา แค่นี้หมดแล้ว เดี๋ยวสิยัง ไปเบิ่งในนัดอยู่คันเมสิซื้อมาไว้อยู่ ลองเบิ่งพี่น้องคันมันบ่เจ็บ ก็แสดงว่าโอเคแล้วแหละ แสดงว่าเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็จะได้กิน ข้าวสวยต่อไปพี่น้องแต่ข้าวเหนียวยังบ่กล้าเท่าใดข้าวเหนียวมัน เป็นข้าวที่แน่นหนักหนักแน่นพี่น้องกินแล้วต้อง ย่อยยากแหน่จักหน่อยเนาะต้องเอาไว้ก่อนพี่น้อง เอาพี่น้อง ฝากไว้แค่นี้ก่อน ลองกินข้าวสวยเบิ่ง กับย่างปลาดุกแล้วก็แกงเห็ด แกงหรือต้มแล้วต้มจืดอะพี่น้องต้มจืดๆกินเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองเบิ่งคันบ่ปวดก็สิโอเคแหละพี่น้องคันมันปวดก็ต้องหยุด ต้องกินข้าวต้มต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องจังใดก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมเด้อครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าแหละครับ ทั้งช่องแก่นกินชมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องสวัสดีครับ